สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับ Acapital อีกแล้ว ตอนนี้เป็นงานเจอกันนะเนี่ยช่วงอยากเล่นการ์ด
อุ้ยสลีมในทำนานเพิ่งเห็น
อาเบว่ะเพิ่งมาว่ะ มาเป็นร้อยอสูรนะครับ เจอกับ อากิโตะ
อากิโตะที่มีทุกชุดเลย
นะ ที่มีทุกชุด กับอันนี้ <laughs> ขาดมาแล้วหลายชุด จะเป็นยังไงมา มือสู้ได้ไหมวะ
เอ้า
เริ่มก่อนปะ รอ
อ๋ออ๋อเหี้ย
มือระเบิดแล้วอย่างนี้
โอ้ยเจ็บ
โอ้มือระเบิดของจริง
เจ็บเลยช็อตเมื่อกี้เจ็บเลยเจ็บจริงๆ
เจ็บสินะชาร์จแอนดอร์
โอ้ยเหี้ย
สวมไอเทม
จะแตกแล้วไอ้สัส อะไรมันเข้าหู
คอ
เวอร์
ราชาลาบลัส
อุ้ย
คอ
ราชาดาบรัส
มีทันเดอร์มาอยู่ได้จั่ว ราชาอีกใบ
ราชาดาบรัส
อ่ะ
อ้าวเจโดไหม
เกโด
เจโดนี้คือได้รับเทคใช่ไหม
เกโดนี้ไม่ไม่มีเทค จ่ายสามเกต
อ๋อคือว่าโอ้ย
เอาเข้า
แก้ทางนี่หว่า
ใช่ลงมอนยิง คอ
แต่ราชามันชื่อสกิลไหม
อ่าไม่ติดอ่าไม่ติดที่สกิลทันเดอร์ไมล์มันก็ยิงได้ตัวละทีตัวละทีอยู่แล้ว อ่าได้ เก็บหนึ่งใบ
ทำไงให้อะไรมันเพิ่มวะ
นำร้อยอสูรจากช่อง drop นำร้อยอสูรจากช่อง
อ๋อรู้ละ
drop หนึ่งใบไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดเราเพื่อได้ gauge จั่วนะเมื่อกี้พี่เอาร้อยอสูรเข้า ได้ชาร์จจั่ว แล้วก็ทันเดอร์ไมล์ไม่ลดนะฮะ
อืมทันเดอร์ไม้ไม่ลดด้วย
โอเค จะตีละ
มาดีเหลือเจ็ด
ไปดี สองคิดก็
อ่ะนะ
ผ่านเทิร์น
ดอ
เรากับเขาใครจะตายก่อน
ผมนี่เลยตายก่อน
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
ดูจากบอร์ดแล้วมันระเบิดจริงๆนะโอ้โหจำเดินไปเดินเป็นอะไรที่ perfect จริงๆ
อุ้ยสวมไอเทม
กัดใหม่ใจหนึ่งเกียรติไล่ได้เมื่อมีภาคีอยู่
โอเค
ดูท็อปสี่ใบ
โอเค ตอนนี้นะครับผู้ผู้ติดตามของมิคาซึจินะ ราชาดาวุลัสนะมันบอกว่ามีทันเดอร์มาอยู่ยิงแล้วก็ได้จั่วนะ เปิดมาสี่ใบ
นำการ์ดกี่ใบก็ได้ไปเรียงแล้วนำที่เหลือไว้บน
ใช่สามารถไม่เลี้ยงใต้ก็ได้เลี้ยงบนอย่างเดียวก็ได้
ใช่
แล้วก็จั่วหนึ่งใบ
ใช่จบ
มีคำนวณแล้วอุ้ยคำนวณทุกอย่าง
มันเป็นแปด
จบ
เรียบร้อยชนะแล้วเอ้ยกูเชี่ยละ
อะไรนะ
โอ้โหแล้วได้ใบนี้ ได้มันเชี่ยอะไรฟังกันไหม อืม
จะวางเข้าไป
แต่สองเกียร์เจอสาม
วางเข้าไป
หนึ่งสองสามจิงเฉิงด้วยนี่ผมต้องยิงเฉิงนี่
ทิ้งมา
เว็บหนึ่งแต่ผมคิดอยู่นี่ใจเย็นๆ หนึ่ง ลงดาบไปนะ
เดี๋ยวนะ
การช่วยชีวิตเลยนะมันนั้นนะ
ไม่กลัวไม่กลัวครับไม่กลัว
โอ้ยโอ้ยเวอร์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 
ลงมา
แป๊บแป๊บใจเย็นลูก จิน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 
อ่ะยิง
ยิงกี่หน่วยสามหน่วยปะ
เดี๋ยวคนนี้ลงบอลยิงหนึ่ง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 สามครั้ง
เหลือห้า
อ่ะคนนี้เทียตัวนะคนนี้ ยิงหนึ่งจัวยิงหนึ่งจัว แค่นั้นเอง
ไอเทมไม่มีเหรอ
เนี่ยไอ้ที่ไม่มีทันทำไม แค่กันใบ
อืมกันใบอย่างนั้นหรือเออคอกลางดีกว่า มันไม่มีโซกาดลืมไป อ่ะโดยหนึ่งไหม
อ่ะโดนอีกโดนโดนอีกหนึ่ง
เออ เหลือสี่
เหลือ สี่ อีกหนึ่งไหม
เออ
เอออีกหนึ่ง
เหลือสาม
เออเอาเข้าไป
battle เลย
มากี่ทีเท่าไหร่มา
ดีแชร์ก็คือของแล้วมันถูกยกเลิกแล้วก็ทุกใบบวกสามพัน
แค่นั้นเลย
กันเท่าไหร่อ่ะ
การแปดพัน
โอ้เชียด เอ่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บสองใบก็ลิงก์เข้าแล้วแต่ว่ามันไม่ได้แจก double เนาะ
ใช่
ก็อันนี้เป็นหก ลิงก์กลาง
เรื่องกลางเหรอมีแผนมีอะไรไหม
อืม ไม่มีไม่มี
เอาไปโซกาก่อนดับเลย ชิง
อ่านี่ตีนี่
ทีนี้ไป
ใช่อาคิโตะโจมตีเทคเมื่อตีก็คือถ้าเมื่อโจมตีถ้าบนสนามมีดีใช้สามใบหรือมากกว่าผมได้รับหนึ่ง life และได้จั่วหนึ่งเป็นสี่
โอ้
เทคดีมีคุณภาพนะ
โอเค หมดแล้วเหรอ
ไม่กันไหมอะตีกลาง
เอาทิ้งตัวไหนดี
เดี๋ยวนี้
ตีกลาง
อืม
อ่ามีอีกไหมมีเวฟไหม
ไม่มีแล้วต้องจ่ายเกรดถึงจะลุกได้
อีกสองเกตใช่ไหม
ใช่คอยดูในอนาคตมันจะมีอะไร
เอาไปโซกะ
โอเคขอไร
อะไร
อือ
โอ้
โม่สอง
ระเบิดว่ะ
ได้หนึ่งเกตเอ้ยได้สามเกตหนึ่งไร
แล้ว
ก็ได้หนึ่งเกตสามไรไง
โอเค
เป็นห้า
ผ่านไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นยังไม่ผ่านติกอาคิโตยังมีอยู่
เอา เอามี
จ่ายสองเกตดีแช่ลุกลุกทั้งสนาม
เดียว อะไรนะ
อาคิโตตีกลางเมื่อตีผมได้หนึ่งไลท์ได้โจหนึ่งเป็นหกโจหนึ่ง
อืม มันตีได้ทีเดียวใช่ไหม
ใช่ตีเดียวแต่ว่ามันลุกได้อีก
อากาศ เดี๋ยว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 มันตีกี่พัน
มัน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 ดีแชร์สามพันไง
อ่ะเอาลงเลยบวกหมื่นแล้วมีมีจนจบเธอมีเคาน์เตอร์แท็ก
จนจบเทิร์นเนาะ ไม่ถืออะไร
เอออ่ะ
เอ่อมันกันเท่าไหร่ตอนนี้
เป็นหมื่นแปด
หมื่นแปดเมื่อกี้ไม่ได้เมื่อกี้ชายนั้นกันใช่ไหมไม่ได้ชายนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่
เอออันนี้มาเป็น
ใช้ใช้นี่อย่างเดียว
อ่าหก หกสิบสอง สิบแปดเองเหรอ
ใช่มันสุดวิสัยนะ
ชี้ชี้ขาคารถ
ผ่านไปซะ
ตัดข้างแม่งบวกทั้งสนามไหม
เอาใหม่ตัวเดียว ไป
ผ่านเทิร์น
ยืนก่อนคัตเทิลดอ
ที่ผมจะตายกับทันเดอร์มาจริงนะเมื่อกี้
นี่ ชันดอ โอเค ขอ
โอ้ยเกโด
ขอ อันนี้ว่าไง
อะไรอ่ะไม่ถูกไม่ถูกยกไม่ถูกยกเลิก
อันนั้น ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ไม่ถูกยกเลิกเฉยๆเออมาดี
อาจจะตีกันนะ เอาเกโด ตีคนนี้
เออมา
อันนี้อันนี้ว่าไงนะ
ไม่ถูกทำลาย
ไม่
แชร์มันถูกทำลาย
ใช้เวลากันเท่าไหร่วะ
กันหนึ่งพัน
เอาใหม่ใหม่คนนี้พันเดียวตีนี่ดีกว่า
บอย
นี่ขอตีกลาง
บอย
เบิ้ลกลาง
บอย
คนนี้ตีข้าง พันเดียว
เอ่ อกัน
โอเค skill คนนี้ในระหว่าง turn ถ้ามีไซส์สามอยู่สามารถนำกันนี้เข้า
นำอันนี้ขึ้นมือ
soul เพื่อ stand นำเกโดได้
แต่ได้เลยสินะ
ใช่ใช่แล้วก็ มือเท่าไหร่
มือสี่
ตีข้างไป
บอย
โอเคครับผม
ถ้าเดิมไม้ก็เหมือนเดิมนะ
ทันเดอร์ไมมีมีมีหนึ่งแล้วนี้เข้าโซนตัวนี้มี
ยิงหนึ่ง
skill ก็คือมันบอกว่าทันเดอร์ไมคู่แข่งจั่วจากความสามารถยิงหนึ่งแบก
ไอเทมตียิงหนึ่งวะ จุดจากความใช่ไหม
ใช่จั่วจั่วกี่ครั้งก็โดน
อืมเดี๋ยวจากความสามารถ
จั่วจากความสามารถนะเออผ่าน turn
อืม เอิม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  กี่เกตไว้เหี้ยสองสองอ๋อโอเค ได้จั่วด้วยคุ้มกว่าอีก โว้ ไร
โอเค โอ้โหแมงเยอะนะเนี่ย
ฮะ
แมงโคตรเยอะเลย
ใช่มันมาจากไหนไม่รู้เหมือนกันผมก็งงเหมือนกันอันนี้ ลงต่อไปโลก เอ้ยสั้นจริงๆเลย อ่ะอันนี้ก็ลงไป
โอเค
และได้หนึ่งเกต
อืม
ก็ถือว่าเป็นใบดีมีคุณภาพอีกใบหนึ่งนะครับ
มาเลย
จังหวะนี้ต้องทำการตายแล้วฮะน้อง เติร์ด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  โอ้
ไป
ห้า
อันนี้ยิงแล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้คอยังไง
อืมเป็นหก
เออ
ไม่มีไอ้นู้นใช่ไหม
เออ อ่ะยิงอีก
เหลือห้า
เออ เอายิงอีกอุ้ย
อันนี้แตกจริง
บนด้วย
ลี เอ่อฟันเฟสไม่ใช่
มันเพจโอเค
ไม่ใช่ แท็กเฟส
มันมีอะไรบ้างเทคมีอะไรบ้าง
อ่าเทคนิคก่อนอ่าภาคีลูกวาเดลโซกาแล้วก็เมื่อเริ่มไปแท็กเฟสแชร์ก็คือสามารถนำการหนึ่งใบจากเราก็สู่โซได้แชร์อันนี้ก็คือเมื่อตีได้ดับเบิลแชร์อันนี้ก็คือจัดลงเกตลุก
โอเค
โอ้โหแตกแน่นอนครับ
เด็ด
เชี่ยมีเลสด้วยอ๋อไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา
มาเลย
อ๋อนี่แชร์สามพันตีเข้าพอดีเลยแปดพัน
มีกี่ทีอะ
สองที อันนี้ลุกมาเดี๋ยวก็ได้สองทีแล้ว
มีลูกด้วย
ใช่อันนี้เดี๋ยวลุกให้ ลุกข้างสนามเลยจากสองเกตเลย
มันต้องจ่ายสองเกตเกตไม่พอ
ใช่เกตไม่พอ
เออ
ผมนับไว้ก่อนนี่
เอาอย่างนี้กัน อันนี้ตีเท่าไหร่
นี่ก็ตีเก้าพันเหมือนกันตีได้จั่วด้วย
ตีเยอะไว้กัดก่อน
เวอร์ ตีได้หนึ่ง life ได้หนึ่งจั่ว
อ่ะไป
ไม่ไม่ผลเกิดก่อนไหมมันเทคเทคเมื่อตีใช่
อ่า เมื่อตีใช่ไหมตีได้หนึ่งไลน์หนึ่งจั่วอ่ะ
อ่าเหลือสี่เท่าเดิมจั่วหนึ่ง
อ่ะแล้วก็ยิง
ตี
อ่ะโซกะอ่ะเดี๋ยวนี้เมื่อกี้โซกะก่อนอ่ะแล้วก็นี่ทีนึง
อ่าใช่
ไปหมด
double ได้หนึ่ง life เป็นห้า
เออไลน์กูเท่าไหร่วะเนี่ยเหลือเป็นห้าใช่ไหม
ใช่แล้วยังไม่เข้าเดียนั้น
อะไรไม่เข้าทีอ่ะ
ได้ผมเป็นห้านะ
อ่าเข้ากี่คิสอง
สองชิ
อ่าเหลือแปด
สองชิ
แปดเหลือหกเออแปดเหลือหกใช่
หนึ่งชิ
แปดเหลือหกเหลือเหลือห้า
หนึ่งชิ
เหลือสี่
ไร่
เฮียเกต
โม่สองได้หนึ่งเกต
เฮ้ยแบบนี้มันระเบิดนะ
ฟันเนลเฟสทันเดอร์ทอร์นาโด
จบ เรียบร้อย ตาเดียวพอมั้ง
อืมโชว์แล้ว
แมงเยอะได้โชว์ถือว่าสนุกสนานกันนะประมาณนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องเอเคเบิลด้วยครับผมสวัสดีครับ
แรงจริงๆ